อันนึงก็คือรสแย่ รสแย่นะครับ เป็นยาพิเศษนะครับ เป็นยาพิเศษ มันเหมือนยาบำรุงแหละครับ จริงๆมียาบำรุงด้วย ยาบำรุงด้วยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรเพิ่มเติมไปอีกประมาณ 5-6 ตัว มียาบำรุง แล้วก็มีสมุนไพรเพิ่มเติมไปอีก 5-6 ตัว เพราะฉะนั้นสรรพคุณมันคล้ายๆกับยาบำรุง แต่ถ้าถามว่าตับเมื่อไหร่นะ ตับที่อย่างตะกี้ที่เป็นตับนะ ถ้าเขากินยาบำรุงไม่ได้ผลนะผมจะให้รสแย่ทันทีเลย เพราะรสแย่เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องตับ นะครับ เรื่องม้าม เรื่องม้าม นะครับ เรื่องเกี่ยวกับปัสสาวะบ่อยต่อมลูกหมากโต เพราะรสแย่เหมือนยาบำรุงช่วยร่างกายแข็งแรงเหมือนกัน ใครเป็นอะไรก็กินรสแย่ได้หมดแต่เน้นไปทางตับกับม้าม เพราะบางทีผมเจอเหมือนกัน ตับกับม้ามเนี่ยอย่างเบาหวานเนี่ยเบาหวานตาม คนเป็นเบาหวานนี่นะ น้ำตาลไม่ยอมลดไม่ยอมลดกินยาฝรั่งไม่ลดทำไงก็ไม่ลดพอกินรสแย่ปุ๊บมันลดเลยเพราะมันจะเกี่ยวกับตับอ่อน เพราะฉะนั้น รสแย่เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วเรื้อรังทำยังไงก็ไม่ยอมลดทำให้ร่างกายเนี่ยมันทรุดโทรมมากเนี่ยพอกินรสแย่ปุ๊บน้ำตาลที่มันขึ้นสูงแล้วลดด้วยยาไม่ทั่วไปไม่ลงเนี่ยพอกินรสแย่มันจะลดลง และช่วยแข็งแรงนะครับช่วยคนที่ฉี่บ่อยๆก็จะหายไป คนที่เพลียเหนื่อยนี่หายหมดเหมือนยาบำรุง นะครับอามาเพื่อผ้าก็ได้ใครที่มึนหัวเวียนหัวไปเป็นประจำได้หมดคล้ายๆยาบำรุงแต่การเน้นไม่เหมือนกันจำไว้นะฮะ บางทีเราสร้างยาสรรพคุณส่วนใหญ่เหมือนกันแต่เน้นไปแล้วไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเพราะรสแย่กับยาบำรุงเหมือนกันก็จริงแต่เน้นจุดเด่นของรสแย่คือตับกับเบาหวาน ตับเบาหวานม้าม บวมพวกบวม นะครับพวกฉี่บ่อยพวกฉี่เหลืองไตอักเสบเนี่ยนี่ก็คือเกี่ยวกับรสแย่นะครับ